ในการทำเกมสมัยนี้มันก็มีวิดีโอเกมหลายตัวนะครับ ที่เลือกที่จะนำคนที่มีชื่อเสียงมาใส่ motion capture ให้พวกเขาเนี่ยครับมีตัวตนจริงๆอยู่ในเกม ก็ยกตัวอย่างเช่นตัวละครอย่างจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์จากเกม Cyberpunk 2077 ที่นำเอาตัวละครอย่างคุณคีอานูรีฟมาใช้ หรือตัวละครอย่างโจนาธานไอออน ตัวร้ายจากเกม Call of Duty Advanced Warfare ก็ได้นักแสดงอย่างคุณเควินสเปซี่มารับบท หรือจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นกันบ่อยๆเลยครับ ก็คือนักแสดงอย่างคุณเอเลนเพจที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเอเลียตเพจแล้วเนี่ย ซึ่งเธอนะครับก็ได้มาแสดงเป็นตัวละครจูดี้โฮมตัวเอกในเกม Beyond Two Souls ด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะสำหรับการเอาหน้าตาของนักแสดงมาใช้ เอาบุคลิก เอาท่าทาง เอานิสัยมาใช้ ก็ปกติ แต่มันก็มีบางตัวละครนะครับที่การสร้างตัวละครนี้มันก็อ้างอิงมาจากคนจริง ๆ เหมือนกัน เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้ และในวันนี้ก็ผมบาส G-Content ก็จะมาพูดถึงตัวละครในเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคนจริง ๆ แต่ว่าผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคอนเทนต์นี้นะครับทางเราเองได้เคยทำคอนเทนต์ที่คล้ายคลึงกันแบบนี้มาก่อนแล้ว กับคอนเทนต์ไอเดียแปลกๆในการสร้างตัวละครเกม มันเลยทำให้หัวข้อคอนเทนต์นี้นะครับจะมีบางหัวข้อที่ซ้ำกันบ้าง ประมาณ 2-3 หัวข้อ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับก็จะมีการเพิ่มหัวข้อที่ถูกใส่เข้ามาเยอะขึ้นกว่าเดิมมาก และบางหัวข้อจากคลิปที่แล้วเนี่ยก็อาจจะถูกตัดออกไป เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกัน ซึ่งผมก็ต้องขออนุญาตทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับ รวมถึงในคลิปนี้นะครับพวกเรา G-Content ได้หาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยครับ เราจะก้าวเข้าสู่แสน sub ด้วยกัน โอเค ไปชมกันเลย Wallace Bean จากเกม Half-Life Wallace Bean ถือว่าเป็นตัวร้ายหลักในเกม Half-Life เป็นชายแก่มาดเนี้ยบ ที่ขายมนุษยชาติให้กับเหล่าจักรวรรดิคอมไบมนุษย์ต่างดาวที่อยากจะยึดจักรวาล แต่รู้หรือไม่ครับว่าแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครนี้นะครับไม่ได้มาจากนักแสดงดังอะไรเลยครับ แต่ว่าตัวละครนี้ได้ต้นแบบมาจากคุณโรเจอร์ไกวผู้อำนวยการบริษัทพลังงานในเขตวอชิงตัน ของบริษัท Tanner Electric Cooperative ซึ่งเหล่าสื่อมวลชนและก็ชาวเน็ตต่างๆ ได้ลองค้นหาเหตุผลที่มาที่ไปเกี่ยวกับการที่เอาคุณโรเจอร์ไกวไปเป็นโมเดล แต่มันก็แทบไม่ได้คำตอบอะไรเลยครับ เขาสามารถหาได้อย่างเดียวก็คือว่า ดูเหมือนว่าคุณโรเจอร์ไกวเนี่ยอาจจะรู้จักกับผู้กำกับของเกม Half-Life เท่านั้นเอง พการมินจากเกม Far Cry 4 พการมินเป็นตัวร้ายของ Far Cry 4 และเป็นตัวละครที่หลายๆคนนะครับหลงรัก เพราะว่าบุคลิกของเขาที่ดูจับทางยาก เป็นจอมเผด็จการที่เหี้ยมโหด แต่บางครั้งก็มีการรักษาคำพูด แต่ว่าตัวละครพการมินนะครับจริงๆแล้วเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากกษัตริย์ของประเทศพม่าในศตวรรษที่ 19 นามว่าพุกามแมง หรือภาษาอังกฤษก็อ่านว่าพการมินนั่นแหละ โดยกษัตริย์พุกามแมงองค์นี้นะครับมีคำเลื่องลือเกี่ยวกับความโหด เกี่ยวกับการที่เขานะครับสังหารพี่ของเขา และก็สถาปนาตัวเองเป็นราชาแทน ซึ่งเรื่องราวของพการมินในเกม Far Cry 4 เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่คล้ายๆกันนะครับก็คือตัวเขาเนี่ยเข้ามาในประเทศคีรัตและอยู่ฝ่ายสนับสนุนราชวงศ์ในตอนแรก ก่อนที่เขานะครับจะสังหารองค์รัชทายาทและก็ขึ้นครองประเทศคีรัตเสียเอง เนธานเดกจากเกม Uncharted เนธานเดกเป็นตัวละครเอกจากวิดีโอเกมซีรีส์ Uncharted ที่ตัวละครนี้นะครับมีบุคลิกค่อนข้างกวนๆเท่ๆ มีการตบมุกได้ตลอดเวลา ซึ่งหน้าตาของเขานะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักแสดงสุดบ้าระห่ำอย่างคุณจอห์นนี่น็อกวิลนักแสดงหลักในหนังเรื่อง Jackass นั่นแหละ รวมถึงลักษณะนิสัยของตัวเนธานเดกนะครับทางดีไซเนอร์ยังใส่บุคลิกความเป็นคุณแฮร์ริสันฟอร์ดพระเอกจากหนังเรื่องอินเดียนาโจนหรือว่าฮานโซโลในเรื่อง Star Wars ผสมผสานกับบุคลิกของคุณบรูซวิลลิสพระเอกจากหนังเรื่อง Die Hard ด้วย เซลดาจากเกม The Legend of Zelda เซลดาเป็นตัวละครเจ้าหญิงที่อยู่คู่กับแฟรนไชส์ The Legend of Zelda มาอย่างยาวนาน เป็นตัวละครที่ตัวเอกอย่างลิงจะต้องเข้าไปช่วยกันทุกภาค แต่รู้หรือไม่ครับว่าตัวละครนี้เนี่ยครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณเซลดาฟิตเจอรัลนักเขียนนิยายชื่อดังในยุคปี 1920 โดยคนที่ให้กำเนิดเกมนี้อย่างคุณชิเงรุมิยาโมโตะนะครับได้ให้เหตุผลว่าการที่เขาสร้างตัวละครนี้และใช้คุณเซลดาฟิตเจอรัลมาเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยก็เพราะว่าตัวเธอนะครับเป็นผู้หญิงที่สวยมาก รวมถึงยังมีความฉลาดและมีชื่อเสียงนั่นเอง ซึ่งมันก็เหมาะกับบุคลิกของตัวละครเซลดาในเกมด้วย แอนดรูไรอันจากเกม BioShock แอนดรูไรอันเป็นตัวละครตัวร้ายที่มีบทบาทในซีรีส์เกม BioShock ภาค 1 และ 2 ซึ่งบุคลิกของเขาเนี่ยครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณฮาวเวิร์ดฮิวจ์นักธุรกิจชาวอเมริกันที่มีอิทธิพลอย่างมากในอุตสาหกรรมหนัง แถมยังเป็นผู้ใจบุญด้วยครับ แต่ว่าเนื่องจากตัวละครในเกมมันเป็นตัวร้าย ที่ตัวละครนี้เป็นนักธุรกิจโฉดมีความคิดแปลกๆ การกระทำที่สุดโต่ง ซึ่งบุคลิกแบบนี้นะครับได้มาจากตัวละครปริศนาในนิยายเรื่อง Atlas Shrugged กับตัวละครอย่างจอห์นกาวครับ แลรี่ลาฟเฟอร์จากเกม Leisure Suit Larry Leisure Suit Larry เป็นเกมแนว Point and Click ที่มีเนื้อหาไปในด้านของเรื่องของผู้ใหญ่และก็ทางเพศ ผสมกับเรื่องราวตลกร้าย และมีตัวละครเอกอย่างแลรี่ลาฟเฟอร์ที่เป็นชายที่หมกมุ่นในหัวมีแต่เรื่องเพศเท่านั้น ตัวเขามีนิสัยกวนๆชอบทำอะไรหมั่นไส้อยู่เสมอ ซึ่งต้นกำเนิดของตัวละครนี้เนี่ยครับมีการเปิดเผยว่าแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครอย่างแลรี่ลาฟเฟอร์ที่เป็นคนทะเล้นทะเล้นแรงบันดาลใจมันมาจากบุคลิกของพนักงานในบริษัทคนหนึ่งของบริษัท Sierra Entertainment บริษัทที่จัดจำหน่ายเกมนี้นั่นแหละ โดยพนักงานคนนั้นนะครับไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าตานะ แต่มันก็มีการเล่าลือว่าคนคนนี้ชื่อว่าเจอรี่ หรือบางคนก็บอกว่าชื่อแกรี่ ซึ่งตัวเขานะครับเป็นพนักงานด้านการขาย แต่ว่าช่วงเวลาทำงานเนี่ยคนคนนี้ก็ชอบเข้าไปก่อกวนเหล่านักเขียนโค้ดแทบตลอดเวลา ด้วยการพูดเรื่องราวแปลกๆเรื่อง 18 บวกอยู่บ่อยๆ เลยทำให้ไอเดียตัวละครแลรี่ลาเฟอร์เนี่ยเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่แฟรงค์เทนเพนนีจากเกม GTA San Andreas เจ้าหน้าที่แฟรงค์เทนเพนนีเป็นตัวละครร้ายหลักที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆในเกม GTA San Andreas โดยตัวเขานะครับเป็นตำรวจที่รับสินบนมากมาย และก็ทำงานสกปรกหลายๆอย่าง จริงๆ รู้หรือไม่ครับว่าคนที่พากย์เสียงตัวละครเนี้ยก็คือนักแสดงอย่างคุณซามูเอลแจ็กสันหรือว่านิกฟิวรี่ในจักรวาล Marvel Cinematic Universe นั่นแหละ แต่ว่าแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครนี้เนี่ยครับมันมาจากคุณราฟาเอลเปเรสตำรวจในเมืองลอสแอนเจลิสในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ทำการทุจริตมากมายทั้งติดสินบนยึดโคเคนมาขายเอง หรือที่หนักสุดคือการจัดฉากคดีฆาตกรรมเพื่อปกปิดความผิด ยังไม่รวมถึงการให้ความเท็จอีกมากมายหลายคดี ซึ่งเหตุการณ์ที่อื้อฉาวนี้ มันทำให้เรื่องราวของราฟาเอลเปเรสนะครับกลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครอย่างแฟรงค์เทเพนนี่นั่นเอง Master Chief จากเกม Halo เหล่าเกมเมอร์ก็น่าจะรู้จักพระเอกจากแฟรนไชส์ Halo อย่าง Master Chief ทหารพระเอกสุดโหดที่ฆ่าล้างเหล่ามนุษย์ต่างดาวมามากมายจนนับไม่ถ้วน โดยบุคลิกของตัวละครนี้นะครับนอกจากที่หน้าตาเราจะไม่เคยเห็นเขาแล้วนั้น เขานะครับจะเป็นคนเงียบๆพูดน้อยมาก หรือบางครั้งตัวเกมมีเหตุการณ์ที่จะบังคับให้เขาต้องพูดเนี่ยมันมักจะมีตัวละครที่อยู่ใกล้ๆและเข้ามาช่วยพูดแทนเขาเพื่อให้เรื่องราวดำเนินต่อ ซึ่งบุคลิกแบบนี้นะครับทางผู้พัฒนาเปิดเผยว่าตัวละครนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักแสดงอย่างคุณคลินต์ อีสต์วูดนักแสดงชาวอเมริกันที่โด่งดังมากๆในหนังยุคคาวบอยที่บุคลิกของเขาก็จะเป็นคนพูดน้อยทำหน้าเก๊กๆหน่อยและเต็มไปด้วยความโหด เทรเวอร์ฟิลิปจากเกม GTA 5 เทรเวอร์ฟิลิปเป็นหนึ่งใน 3 ตัวละครเอกที่เราสามารถบังคับได้ในเกม GTA 5 ซึ่ง character ของตัวละครนี้นะครับเป็นชายที่ค่อนข้างบ้าระห่ำตรงๆ และก็ค่อนข้างเลวพอสมควรเลย ซึ่งหลายๆคนที่เป็นแฟนเกมภาคนี้นะครับก็น่าจะรู้ว่าหน้าตาของตัวละครเทรเวอร์ฟิลิปนะครับก็จะ motion capture โดยคุณสตีเวนโอ๊กคนที่ให้เสียงตัวละครนี้โดยตรง แต่ในด้านของลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยครับเทรเวอร์ฟิลิปได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักโทษที่อื้อฉาวที่สุดแห่งเกาะอังกฤษนามว่าชาลส์ ซาวาดอร์บรอนสันอาชญากรผู้บ้าความรุนแรง มีนิสัยที่เอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วก็เข้าออกจากคุกเป็นว่าเล่น เรียกได้ว่าคุณชาลส์บรอนสันนิสัยยังไง ตัวละครเทรเวอร์ฟิลิปก็นิสัยอย่างนั้น 100% เลย ดร.เอ็กแมนจากเกม Sonic the Hedgehog ดร.เอ็กแมนเป็นวายร้ายประจำเกม Sonic the Hedgehog ที่ฟัดเหวี่ยงกับเจ้าเม่นสายฟ้ามาทุกภาค และถือว่าเป็นมัสคอตของเกมซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ โดยตัวละครนี้นะครับมีความเก่งในการสร้างหุ่นยนต์ และก็มีความเก่งในเรื่องของวิทยาศาสตร์มากๆ และมีแผนที่จะครองโลก ซึ่งบุคลิกหน้าตาของตัวละครนี้นะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณทีโอดอร์ รูสเวลล์ประธานาธิบดีคนที่ 26 ของประเทศอเมริกา ซึ่งลองสังเกตว่าทั้งหนวดและก็ทั้งบุคลิกหน้าตาเหมือนเป๊ะ ถึงแม้ว่าคุณทีโอดอร์ รูสเวลล์จะไม่ได้ชั่วร้ายเหมือนดร.เอ็กแมนก็เถอะนะ และก็มีการเผยว่าจริงๆแล้วนะครับตัวละครดร.เอ็กแมนเนี่ยในช่วงตอนต้นเขาวางให้ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครเอกเคียงคู่กับโซนิกด้วยนะ แต่ว่าสุดท้ายนะครับเขาก็ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นคนชั่วแทน เครโทสจากเกม God of War ต่อให้ไม่ใช่แฟนเกม ใครๆก็น่าจะรู้จักตัวละครนี้ครับกับเครโทสเทพเจ้าสงครามในเกมซีรีส์ God of War กับบุคลิกของเขาที่มีความโหด ความน่ายำเกรง และความน่ากลัว ซึ่งทางผู้พัฒนานะครับได้ออกมาเปิดเผยว่า แรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครเคโทสนะครับมาจากการแสดงของคุณเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันที่รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเดเล็กวินยาร์ดจากหนังเรื่อง American History X ซึ่งมันจะมีฉากที่ตัวละครอย่างคุณเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันนะครับได้ทำการต่อสู้และฆ่าชายสองคนอย่างโหดเหี้ยมแบบอำมหิตมากๆ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวละครนี้จะยอมมอบตัวกับตำรวจ แต่ในฉากนี้มันก็จะทำให้เราเห็นหน้าตาของคุณเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันที่ไม่ได้มีท่าทางหวั่นเกรงใดๆ แถมยังยิ้มด้วยความพอใจอีกด้วย ซึ่งจะบอกเลยว่าฉากนี้โหดจริงๆ กัปตันไพรส์จากเกม Call of Duty Modern Warfare ใครที่เคยเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare มา หนึ่งในตัวละครที่คุณหลงรัก และเขาก็จะอยู่กับคุณทุกภาค นั่นคือตัวละครอย่างกัปตันไพรส์หัวหน้าหน่วย SAS ที่เขาจะเป็นคนคอยนำเราในการบุกไปทำภารกิจต่างๆ แต่รู้หรือไม่ครับว่าตัวละครนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากทหารหน่วย SAS จริงๆ นั่นก็คือคุณจอห์นแม็กอลิสทหาร SAS ที่ประจำการในช่วงยุค 80 ที่เคยทำภารกิจดังๆ อย่างเช่น การต่อต้านเหตุการณ์การบุกยึดสถานทูตอิหร่านในปี 1980 หรือตัวเขาเองนะครับก็ยังอยู่ในสงครามฟอล์กแลนด์ สงครามที่สู้กันระหว่างอเมริกาและก็อาร์เจนตินาด้วย ซึ่งสังเกตว่ากัปตันไพรส์ในเกม Call of Duty Modern Warfare นะครับจะหน้าตาเหมือนกับคุณจอห์นแม็กอลิสเป๊ะๆเลย ก็จบแล้วครับกับตัวละครทั้งหมดที่พูดไป ซึ่งก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าบทความนี้ผมหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ส่วนตัวมีความฝันอยากให้ช่องมันถึงแสน sub ภายในปีนี้นะรวมถึงใครที่มีไอเดียอยากให้ผมทำคลิปอะไร ลองเสนอไอเดียมาทางด้านล่างก็ได้ ถ้าหากว่ามันน่าสนใจและพอหาข้อมูลได้ ผมจะทำมาให้ท่านแน่นอนครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ